สวัสดีครับ ผมลูกชิ้นเอง วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำตัวเองและกิจวัตรประจำวันครับ ชื่อจริงและนามสกุลผมคือทัพปนวัฒน์มโนรัตน์ อายุ สิบหก ปี เกิดวันที่ หก ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง ครับ เรียนอยู่ที่สารวิทยาชั้นป สี่ทับสิบ นะครับ โอเคครับ เราไปดูชีวิตประจำวันของผมกันเลยนะครับผม ปกติผมจะตื่นนอนเวลาประมาณตีห้านะครับ แล้วก็กินข้าวก่อนไปโรงเรียนให้เรียบร้อย และตอนนี้ผมก็กำลังจะออกจากบ้านไปโรงเรียนนะครับ ด้วยจักรยานคู่ใจของผมเพื่อไปจอด หน้าปากซอยนะครับ นะครับพอเรามาถึงหน้าปากซอยแล้วแล้วก็เราเกยให้เรียบร้อยพร้อมกับส่งรักให้แม่เราหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ขึ้นไป แล้วก็ข้ามสะพานลอยพร้อมกับแม่ เลยครับ เนี่ยครับพอถึงหน้าปากซอยบ้านแล้วเออพอข้ามสะพานลอยมาแล้ว ก็ก็มายืนรอรถเมล์สักพักหนึ่งพร้อมกับ แม่ทั้งแม่ที่ช่างประเสริฐและก็รักเรา นะฮะ เดี๋ยวก็จะตัดไปตอนที่ขึ้นรถเมล์เลยนะครับ นี่นะครับ รถเมล์ก็ใกล้จะถึงแล้วอยู่ ใกล้ๆเราแล้วนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ แล้วรถเมล์ที่เราจะขึ้นพร้อมกับแม่เราก็มานะครับ ขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปลงที่สถานีคปอนะครับขึ้น บี ที เอส คปอขึ้นไปเลยฮะแล้วก็เราก็จะไปเติมเงินยี่สิบบาท อยากเข้ายากมาก นะครับเราก็นั่งพอรถเราเสร็จแล้วก็ขึ้นไปชั้นอีกชั้นนะครับเพื่อรอรถไฟฟ้าครับรอรถไฟฟ้ามาแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปลงที่ไปที่สถานีกรมป่าไม้นี่พอถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ พี เอ็ม น้อยมากแล้วก็ เดินเข้าแถว สแกนหน้าเข้าโรงเรียนนะครับ ครับพอเลยเราเดินไปที่โรงอาหารครับเพื่อ ไปเจอ เพื่อน ที่มาก่อนเรานะครับ เขามาได้ทุกเช้าได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับคนนี้ ก็คือเด็กชายชานุวุฒิของเรานั่นเองนะครับ เนี่ยต้นไม้ครับกำลังทำงานปั่นจิ้วจิ้วเลย เซฮายนะต้นไม้ นะพอถึงเวลาแล้วก็ขึ้นห้องนะครับพอขึ้นห้อง ก็มานั่งคุยกับเพื่อนเราสักพักนึงก่อนเข้าคาบแรกนะ ให้นิ้วโป้งกล้องด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเรียนประมาณแปดคาบนะครับก็จะเลิกประมาณบ่ายสามก็ ชิวๆฮะก็จนกว่าจะถึงตอนเย็น ครับเดี๋ยวเราก็ข้ามมาตอนกลางวันเลยเพราะว่าไม่ถ่ายตอนกินข้าวกันครับอันนี้ก็มารอเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ เพราะว่าขายไปแค่วิชานี้ครับอย่าวิชาอื่นลิขสิทธิ์ไว้ฮะ แล้วก็ นี่ก็คือวิชาที่เราจะมาส่งงานฮะ โอเคแต่ก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับ ถึงเวลากลับบ้าน อ่าชุดอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเรา อ่าเอาจริงๆก็ถ่ายคนละวันนะฮะแต่วันแต่วันที่เราถ่ายจริงๆคือมีการใช้ชุดสีนะฮะเลยก็เอามาอ้างข้อนี้ได้บอกว่าจะไม่โดนหักคะแนนนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เดินมารวมกับเพื่อนนะครับที่กลับบ้านพร้อมกันแล้วก็ ขึ้น บี ที เอส เพื่อกลับบ้านแล้วครับมันก็ถ่าย footage เหมือนเราตามไปด้วยนะครับเพราะว่าใกล้จะส่งงานแล้ว นะครับพอถึงบ้านนะครับ ก็มาจอดรถจักรยานแล้วก็เดินเข้าบ้านกันเลยนะครับ ไปถึงบ้านไม่มีอะไรมากครับก็แค่ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็เตรียมกินข้าวนะครับ แล้วถึงเวลากินข้าววันนี้ก็กินอะไรก็ไม่รู้ครับว่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่รู้อร่อยมากๆนะฮะ เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็ขึ้นบนบ้านนะครับแล้วก็ ไปนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็ก็ นอนขึ้นมานอนที่ห้องเราจำเราแล้วก็ เดินเข้าไปปิดประตูแล้วก็ เข้ามาก็เจอนี่เลย นี่ให้ดู แมวชื่ออ้วนนะฮะ เหมือนเจ้าของเออนอนแบบเลย ปกติผมจะเป็นคนนอนราวๆประมาณ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ นะฮะ โอเคก็ดูผมนั่งเล่นไปยาวๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตอนประมาณตอนจบเลย ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ โดยที่วิดีโอนี้เกิดข้อผิดพลาดเยอะมากๆเช่น ตอนต้นคลิปที่ไฟล์วิดีโอผมหายนะครับ ขอโทษตรงนี้เป็นอย่างสูงมากเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ตอนอัดเสียง ผมมีอาการไม่สบายมีน้ำมูกแล้วก็ไอนะครับบางช่วงอาจจะมีเสียงฟุดฟิตฟุดฟิตเล็กน้อยนะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็บางช่วงอาจจะมีการเอาความน่าเบื่อ เอ่อช่วงหนึ่งนะครับขอโทษด้วยณที่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ